ກອງທັບໄທນັ້ນຖືວ່າເປັນໜຶ່ງໃນກອງທັບທີ່ມີການນຳໃຊ້ລະບົບປືນໃຫຍ່ເປັນຈำນວນຫຼາຍທີ່ສຸດຢູ່ໃນລະດັບຕົ້ນໆຂອງອາຊຽນ ບໍ່ว่าจะเป็นระบบปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ระบบปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แบบขนาดกลาง ระบบปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ขนาดหนัก ทั้งแบบอัตราจรและก็แบบลากจูง ซึ่งปัจจุบันมีการประจำการอยู่ในกองทัพของไทยรวมๆอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่ กระบอก แต่ว่าตัวเลขการประจำการจริงในอนาคตอาจจะเพิ่มสูงหลายกว่า เจ็ดร้อย กระบอก เนื่องจากว่าในปัจจุบันกองทัพของไทยเองมีการสั่งซื้อระบบปืนใหญ่บางชนิดเข้ามาประจำการเพิ่มเติม โดยเฉพาะแม่นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และในคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับบรรดาระบบปืนใหญ่แบบต่างๆ ที่มีความทันสมัยและก็อันตรายที่สุดที่ประจำการอยู่ในกองทัพของไทย ซึ่งเราจะทำการประเมินในแง่ของระยะการยิงของมัน ว่ามีระยะการยิงไกลเท่าใด ซึ่งจะบ่มีการลงลึกในส่วนข้อมูลอื่นๆ และจะประกอบมีระบบปืนใหญ่ในรุ่นใดแน่ เรามาติดตามกันดังต่อไปนี้ แบบที่หนึ่งก็เริ่มจากระบบปืนใหญ่ในรุ่นของ GHN สี่สิบห้า เอ หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งในปัจจุบันกองทัพของไทยมีประจำการระบบปืนใหญ่รุ่นดังกล่าวจำนวนประมาณ เก้าสิบสอง กระบอก ซึ่งมีระยะการยิงไกลสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ถึงระดับ สามสิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งมีการนำใช้ขนาดลูกปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ถึงแม้ว่าระบบปืนใหญ่ในรุ่นดังกล่าวจะมีความเก่า แต่ว่าในปัจจุบันก็ถือว่ายังเป็นเขี้ยวเล็บที่มีความอันตรายและก็มีความสำคัญสำหรับกองทัพบกของไทยเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเคยมีการนำใช้มาอย่างยาวนานในการปะทะกันในปัญหาชายแดนกับทางกองทัพของกัมพูเชียนับตั้งแต่ช่วงปี ห้าสี่ และแบบที่สองก็จะเป็นระบบปืนใหญ่แบบซาวตัน เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปืนใหญ่ที่มีการนำใช้อยู่ในกองทัพของไทยในปัจจุบันประจำการทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง กระบอก โดยมีระยะการยิงหวังผลไกลสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร และนอกจากนี้ก็ยังสามารถนำใช้ลูกปืนใหญ่ประเภทนำวิถีด้วย จี พี เอส ได้ รวมทั้งลูกปืนแบบต่อระยะ และระบบปืนใหญ่แบบที่สามก็จะเป็นระบบปืนใหญ่แบบ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แบบวิถีโค้ง ซึ่งในปัจจุบันถือว่าเป็นระบบปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูงอีกแบบหนึ่งสำหรับกองทัพบกของไทย มีการประจำการเป็นจำนวนหลายกว่า หนึ่งร้อยสิบหก กระบอก โดยจุดเด่นของ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ก็คือมันมีขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถนำใช้ได้อย่างหลากหลาย โดยเฉพาะแม่นประเภทของลูกปืนใหญ่ทั้งแบบนำวิถีและก็แบบทั่วไป ซึ่งมีระยะการยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร และนอกจากนี้ยังเป็นระบบปืนใหญ่ที่ถูกนำใช้ในความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านของกองทัพของไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนาน และระบบปืนใหญ่แบบที่สี่ก็จะเป็นระบบปืนใหญ่วิถีโค้งในรุ่นของ บี อี เอ System ก็คือแบบ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า Paladin ซึ่งรุ่น เอ ห้า ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความทันสมัยสูงสำหรับกองทัพของไทย และปัจจุบันกองทัพของไทยมีประจำการระบบปืนใหญ่ประเภทอัตราจรแบบสายพานในรุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า จำนวนสูงถึง ยี่สิบ กระบอก และในอนาคตอาจจะมีการจัดซื้อระบบปืนใหญ่ในค่ายบริษัท บี เอ เอ เพิ่มเติม โดยเฉพาะเป็นปืนใหญ่แบบ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด Howitzer และสิ่งที่เฮ็ดให้ระบบปืนใหญ่แบบ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า มีความโดดเด่นและอันตรายก็คือระยะการยิงของมัน ซึ่งมันมีระยะการยิงหวังผลไกลสูงถึงระดับ สี่สิบ กิโลเมตร และยังสามารถนำใช้ในการรองรับลูกปืนใหญ่นำวิถีด้วย จี พี เอส ในรุ่น Excalibur ที่มีความแม่นยำสูงจากทางสหรัฐ และระบบปืนใหญ่แบบที่ห้าก็จะเป็นระบบปืนใหญ่วิถีโค้งอัตราจรล้อยางในรุ่นซีซ่าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยฝรั่งเศส ปัจจุบันกองทัพบกของไทยมีการประจำการจำนวนทั้งหมด หก กระบอก ซึ่งบ่มีแผนในการจะจัดซื้อเข้ามาประจำการเพิ่มเติม จุดเด่นของระบบปืนใหญ่แบบซีซ่า ซึ่งกองทัพของไทยมีการประจำการจำนวนทั้งหมด หก กระบอก และปัจจุบันก็บ่มีแผนจะสั่งซื้อเข้ามาประจำการเพิ่มเติม และจุดเด่นสำหรับระบบปืนใหญ่ประเภทซีซ่าก็คือระยะการยิงไกลบวกกับความแม่นยำ ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำที่สุดในบรรดาระบบปืนใหญ่ที่มีการนำใช้อยู่ในกองทัพบกของไทยในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ โดยมีระยะการยิงหวังผลไกลสูงถึงระดับ สี่สิบ กิโลเมตร และระบบปืนใหญ่แบบที่หกก็จะเป็นระบบปืนใหญ่แบบ เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที เอ็ม จี หรือ เอส มอด สองพัน ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่ง เอ ที เอ็ม จี ในอนาคตจะกลายเป็นระบบปืนใหญ่หลักสำหรับกองทัพบกและก็กองทัพเรือของไทย โดยมีแผนจะประจำการเป็นจำนวนสูงถึง เจ็ดสิบสอง กระบอกในอนาคต และจุดเด่นที่เฮ็ดให้ระบบปืนใหญ่ เอ ที เอ็ม จี มีความแตกต่างจากระบบปืนใหญ่ประเภทอื่นๆ ก็คือความทันสมัยในด้านของระบบการโหลดลูกปืน ความทันสมัยในด้านของระบบการเล็ง การคำนวณ โดยมีระยะการยิงหวังผลไกลสูงถึงระดับ สี่สิบ กิโลเมตร แต่ว่าระยะการยิงจะเพิ่มสูงขึ้นเป็น ห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อมีการนำใช้ลูกปืนใหญ่แบบต่อระยะ รวมทั้งลูกปืนใหญ่นำวิถีแบบ จี พี เอส รุ่น Excalibur โดยในส่วนดังกล่าวนี้ยังบ่เป็นที่ชัดเจนว่าในอนาคตกองทัพของไทยจะมีการสั่งซื้อเอาลูกปืนใหญ่นำวิถีความแม่นยำสูงประเภท Excalibur เข้าประจำการหรือบ่ เนื่องจากว่ามันเป็นลูกปืนใหญ่ที่มีความทันสมัยและก็มีราคาที่สูงกว่าลูกปืนใหญ่แบบปกติทั่วไป แต่ว่าจากการนำใช้ตัวจริงของกองทัพไทยในการนำใช้ เอ ที เอ็ม จี ก็สามารถประเมินการได้ว่าในปัจจุบันกองทัพของไทยอาจจะมีลูกปืนใหญ่นำวิถีโดย จี พี เอส เห็นได้จากการยิงโจมตีตอบโต้ระบบปืนใหญ่ และก็ระบบเครื่องยิงจรวดลำกล้อง บี เอ็ม สิบเอ็ด Grab จากฝั่งกองทัพของกัมพูเชีย ซึ่งกองทัพของไทยสามารถทำลายเครื่องยิงจรวดของกองทัพกัมพูเชียได้แบบแม่นยำ สะท้อนให้เห็นว่าลูกปืนใหญ่ที่กองทัพของไทยนำเอามาใช้บ่แม่นแบบทั่วไป แต่เป็นแบบนำวิถีด้วย จี พี เอส ความแม่นยำสูง ที่อาศัยการชี้เป้าหรือการกำหนดเป้าหมายผ่านทาง ยู เอ วี โดรน และก็ระบบดาวเทียม ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าในแง่ของการนำใช้ปืนใหญ่นั้นกองทัพของไทยถือว่ามีความได้เปรียบล้ำหน้าและทันสมัยกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายเท่า และเราจะขอเพิ่มเติมระบบปืนใหญ่อีกชนิดหนึ่งก็คือรุ่นของ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด Howitzer ซึ่งในส่วนดังกล่าวยังบ่เป็นที่ชัดเจนว่ากองทัพของไทยในอนาคตจะมีการสั่งซื้อเข้ามาประจำการเพิ่มเติมชุดใหม่หรือบ่หรือจะหันไปซื้อเอาประเภท เอ ที เอ็ม จี แบบอัตราจรแทน ซึ่งแน่นอนว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เพราะถ้าหากว่านำใช้ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็คือจะเป็นการประหยัดต้นทุนหรือค่าใช้จ่าย แต่ถ้าหากว่านำใช้ประเภทของ เอ ที เอ็ม จี ก็จะมีความได้เปรียบในแง่ของความทันสมัย และก็ความแม่นยำของระยะการยิง แต่ถึงอย่างไรก็ตามในประเด็นดังกล่าวนี้ก็จะต้องติดตามกันต่อไป และถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นและข้อมูลนำกัน และระบบปืนใหญ่ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบปืนใหญ่ที่เป็นหัวหอกหลัก ที่มีอานุภาพการโจมตีที่มีความทันสมัยรุนแรงและอันตรายที่สุดของกองทัพบกของไทย